ให้อภัย กับ เรื่องที่มันทำให้เราขุ่นมัวนะลูก และลูกจะเห็นว่าการให้อภัยเนี่ย มันมีความสุข ในขณะปัจจุบันทันที คือบุญอะไรที่ทำทันตาแล้วเห็นทันทีคือการให้อภัยทาน เพราะลูกปิดประตูนรก ให้ดวงจิตของลูกได้ มันก็เท่ากับปิดคลื่นกระแส ของสัญญาเก่า ที่มีเหตุจะไปนรกมันก็จะ ตัดกระแสได้ไว คืออดีตเราแก้มันไม่ได้แต่เราทำปัจจุบันให้ดีมันก็จะสามารถ ดับกระแสและตัดกระแสของไฟนรก ที่พยายามจะดึงเราลงไป เพราะวิบากเราต้องเคย ผลักให้ผู้อื่นตกนรกมาก่อนเพราะนั้นมันจะมีเหตุผลักดันให้เรา จิตตกและ จะลงนรกก็คือความที่เราจะไม่ยอมมาแหละลูกเพราะนั้นอะไรก็ตามลูก ใจตกเป็นเรื่องปกติธรรมดาแต่ยกให้ไวแล้วลูกจะรู้ว่า ความสุขที่แท้จริงและทำอะไรเห็นบุญทันตาทำใจ ให้อภัย ลูกจะอยู่เย็นและเป็นสุขทั้งวันนี้และวันหน้าชาตินี้และชาติหน้า